สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายกับซีหมอลำเพชรลำเพลินสกุลสกลครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดครับพี่น้องครับอืมเออแม่พรให้อย่างน้อบาทเนอะแม่พรให้อย่างครับพี่น้องครับ
เสียสละให้ปีไปแล้วยังปากดีเนาะ
ตายแล้วพี่น้อง <laughs> คุณคุณเป็นว่าครับพี่น้องคุณคุณเออ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับแม่พรครับเออตายแล้วพี่น้อง <laughs> เกิดอะไรขึ้นอ่าราคาตั้งพันห้าเพื่อแม่พรว่าครับพี่น้องตายแล้วพี่น้องครับนี่ปี๊บหน่วยที่แปดบ่มีบ่มีปี๊บครับพี่น้องครับเออตัดสินใจ <laughs> ผู้บริหารว่า เอาเสียสละแม่พรบ่ให้บอกแม่พรมาจังว่ากันมันว่าเขาไว้มาแล้วโวยวายนะพี่น้องครับ โอ้ยพันห้าครับพี่น้องพันห้า <coughs> ทีน่านานี่หนาวไหม ตอนนี้ก็ทีมงานเพิ่งก็รู้สึกว่าสีเริ่มว่าเอาไฟเขาแล้วครับพี่น้องครับ เริ่มว่าเอาไฟเขาแล้ว แสดงว่าสิได้เวลาเลยเพิ่งยี่สิบห้านาทีใกล้สุกแล้วบอกว่า มันแมนบ่นะคือหากันยี่สิบห้านาทีมันสุกบ่ล่ะนี่อาจารย์
ก็ได้เบิ่งน้ำเพิ่นแต่ที่แรก
เจ้าคือผ้าเลิกไว้ได้หากันยี่สิบห้านาทีนี่มันจะสุกหากันสิบห้ายี่สิบห้านาทีนี่
อ่าคือว่าบ่สุกนี่ก็ใหม่ครับ
แม่นอยู่
เออเพราะว่าสิได้กินข้าวแลงกันนะ
แพ้ แพ้ไหน
แพ้กะสร้างบ่เป็นหยังถือว่าได้กินข้าวแลง
แจ้งไว้แจ้งไว้
ถ้ามันใหม่นะมันมันบ่ได้กิน
อันดับหนึ่งคลิปตลกแล้วแล้วยี่สิบนาทีเอาทีมที่สองผู้ใดแล้ว
ยกแล้วยกแล้วนักดนตรีนักดนตรี
แม่ป่วงค่ะ
แม่พวงเสร็จไปแล้วทีมอาจารย์นัก
แม่ครัว
ทีมตลก
นักดนตรี
ทีมตลก แล้วก็แม่ครัวสองทีมเลย แล้วก็ทีมยังอีกครับ
ทีมนักดนตรี
อาจารย์ดนตรีก็เศร้าแล้วบ่พ่อแล้วบ่อาจารย์ดนตรีก็พ่อแล้ว
ยกมาแล้ว
พ่อแล้ว โอ้ของงานอันนั้นก็พ่อแล้ว
ยกมือยี่สิบห้านาทีเห็นว่ายายพวง
ของเฮาเด้อาจารย์ไซมอน ว่าได้เฮาพ่อแล้วบ่นี่สุกแล้วบ่อีน่ะแม่นบ่นี่บ้า
แน่
พร้อมแล้วบ่
มันเปิดออกมาของเจ้าของใหม่ปฏิวาได้หัน
นักดนตรียี่สิบห้ายายพวงยี่สิบห้า
เออ
คอนตูนก็ยี่สิบห้าคอนตูม
มามาผู้ใดอีกผู้ใดอีก
เอา
คอนตูม
คอตูมคอตูมยี่สิบ
อันนี้เด้พร้อมยังนี่ยังเอา
เอ้าเวลาไม่เกี่ยวดิเวลา
ไม่ได้เกี่ยว
มาเลยครับแล้วแล้วทีมอ่าทีมตลกทีม
อ่า
ครัวทีมนักดนตรีทีมคอตูมทีมแดนเซอร์บ่ทันได้แล้วบ่ทันได้ยกมือ
กำลังภารกิจศพอีกรอบนึงอยู่ครับพ่อ
ทีมศิลปินเป็นไงเออยี่สิบเจ็ดนาที
ตอนนี้ก็ทยอยทยอยเอาไฟออกแล้วพี่น้องครับทยอยเอาไฟออกแล้ว มารุ่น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 ครับ แต่ทีมเฮาแต่ละทีมแต่ละทีมว่าอ่าผู้ใดสิเป็นจังได
ไก่จ้อยบัดนี้ซุ้มดูกระมู ซุ้มดูกระมูอีกบัดนี้
เออไม่ไม่คอยดู จะมาหอมแก้มฉันก็แล้วกัน จิ้มเลยจิ้มได้ดีเลย ทำไงล่ะมันได้ตัวสุดท้ายของผมเอง
ตอนนี้ก็สิเหลือ ของคอนวอยอันนี้อันนี้ยังไม่พอใช่ไหม
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเอาพอแล้วก็จะเหลือของพ่อพี่ทูลสายจวด คนเดียวครับเพื่อนพ่อมาเลยนะครับตอนนี้ครับ ตอนนี้เพราะว่าจะเป็นของยายพวงกับพ่อแล้วของทีมงานคอนวอยกับพ่อแล้วของสมัย พอแล้วสมัย
พอแล้วค่ะ
สมัยก็พอแล้วของลุงตู่ก็พอแล้ว ตลกก็พอแล้ว <laughs> ที่ว่าเหลือแต่ของพี่พิทูลสายจวดผมยังไม่ทันพ่ออยู่เลยฮะ
อันนี้ยากอยู่ยาก
เออเอาเวลาเขามีสี่สิบห้านาที แล้วแต่ความพอใจเขาให้เวลาสี่สิบห้านาทีเออ อันนี้ยังใช่ไหม ยังยังไปเรื่อย
เพราะเราเป็นสูตรพิเศษ
เออ เอา
ความเปิดไปเนี่ย
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เอาเหลือเวลาอีกสิบเก้านาทีครับสิบเก้านาทีเด้อ
เปิดปุ๊บเดี๋ยวชิมพร้อมเลย
เสร็จแล้ว
จิ้มมาเข้าเปิดรถ จิ้มเจ้าไว้ไหนล่ะเย็นเดี๋ยวป้า
อยู่โต๊ะโอเคโอเคโอเค เอาถามพี่พิทูลสายจวดอย่างเดียวครับตอนนี้ครับเพราะว่ามันเหลือสิบเก้านาทีส่วนทีมงานอื่นคือเขาพร้อมมาแล้วครับ พร้อมจวดแล้ว
ศิลปินนี่น้ำพร้อม
แล้วแล้วพี่น้องครับรอลุ่นรอลุ่นครับ
กรรมการเข้ากันมาแล้วกรรมการก็มาแล้ว กรรมการห้ามลำเอียงนะกรรมการห้ามลำเอียงนะ
บ่กล้าการันตีดอกค่ะ บ่กล้าการันตีปานใดค่ะว่าสุกว่าสุกอันถ้าเราพูดเราการันตีแบบมันสิใหม่เด้
ทุกส่วนกะ รู้สึกว่าเริ่มเกือบสิพร้อมแล้วเหลือแต่อาจารย์ร้อย พาอาจารย์ร้อยอยู่ไหนยังอาจารย์ร้อย
ตำน้ำจิ้มครับบอกว่ากันว่าตำมันว่าจังไหนจะบ่กินน้ำจิ้ม
บ่เอาสู่อาจารย์ร้อยตามน้ำจิ้ม <laughs> อาจารย์ร้อยตามน้ำจิ้มจะน้อยครับนะครับเอา จักผู้ใดสีใหม่ จักผู้ใดสีใหม่จักผู้ใดสีสุกจักผู้ใดสีบ่สุกกับพี่น้องครับ โปรดติดตามได้ตอนต่อไป โอ้
เอาหางดูสิมาขี่ไปมางามเนาะ หางมันโอเคแล้วเฮา แต่ว่าไก่มันจะว่าพามาฟัง
<laughs> ตอนนี้ก็พร้อมแล้ว
มันเลยโลดมันเป็น
ตอนนี้ก็คือสิทาพี่พิทูลสายจวดอย่างเดียวครับ
ตั้งตั้งมั่นใจ
พร้อมแล้วเล็กพร้อมยังนี่ ยังเนาะ เอา
จะทำไม
ของแม่ไม่สอนไม่เลย
เดี๋ยวตอนนี้นะครับ กรรมการจะแจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทุกทีมได้รับทราบว่านะครับ ก่อนอื่นขอเปิดไก่ก่อนนะครับเออเอาจะเราจะเอาตามทีมที่นะครับเสร็จก่อนนะครับ ให้เกียรติทีมที่เสร็จก่อน เราไปลุ้นด้วยกันนะครับ เรามาลุ้นด้วยกันห้ามโฮเด้อนะครับห้ามโฮเอาอยู่ที่กรรมการนี่คืออ่าขอเชิญคณะกรรมการผู้ตัดสินโดยตรงเลยเสื้อลายๆนี่เออนะครับ ผมจะเป็นที่ปรึกษา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นอย่าบังไฟครับ อย่าบังไฟเอออย่าบังไฟ กรรมการทางนี้ครับ
ให้กรรมการวิเคราะห์ก่อนไหม
วิเคราะห์อะไรครับ
วิเคราะห์ตัวไก่ตัวนี้
อ่า
วิเคราะห์ตัวไก่ตัวนี้ว่า
อ่า อ่า
ว่าไก่ตัวนี้จะเป็นลูกครึ่งหรือนิโกร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังฟัง
ลูกครึ่งคือพอดีนะ
ไก่ตัวอื่นไปไปซ่อมเบิ่งไก่เจ้าของนี่แหละฮะกระบวนใส่ <laughs> ว่างสนุกไป นี่บ่ตัวเที่ยง
มาลุ้นมาลุ้นเอามาเริ่มใหม่พี่น้องครับเริ่มใหม่เริ่มใหม่ครับ ตอนนี้เปิดตัวแรกครับพี่น้องครับ เปิดตัวแรกจะเป็นของเสี่ย
ต้องย่างให้อ้อมนี่ครับกรรมการย่างให้อ้อมย่างให้อ้อมบ่ได้เกี่ยวกับผู้ใดต้องย่างให้อ้อมเออเออโอเคเห็นหมดยังครับ
ตัวแรก
เห็นหูกิ่งปิงยัง
ได้การเนี่ยเห็นได้กินข้าวแรงแล้วได้เห็นกินข้าวแรงแล้ว
โอ้ บ่ผิดหวังดอกเขาอุ่นใจดอกมันบ่ได้ฮอดเดี๋ยวเอาตัวแรกปิดครับเห็นแล้วอ่าเอาปากกามาให้หน่อยครับ
เบิ่งตัวที่สองครับพี่น้อง
นี่เอาทีมที่สองอย่าบังไฟครับอ่าทีมทีมทีมอะไรครับ
ทีมแม่ครัว
ทีมแม่ครัวมากรรมการเออเอาเดี๋ยวเบิ่งเลย
ทีมที่สองครับพี่น้องครับ ทีมแม่ครัวเราทีมงานเราใจป่วงครับจากอำเภอบ้านไผ่ของเสี่ยว
เอามา
ทีมแรก
สามสิบคะแนนครับเอาลุ้นครับแม่ครัวลุ้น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 โอ้โห
ลุ้นพี่น้องลุ้นลุ้นยายพวง
ลุ้นน้ำกัน
เออทีมแม่ครัว
เอาเอาเปิดไม่ไม่ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง
เออเออเปิดเปิดเปิด
สามสิบคะแนน
ไปแล้วพี่น้องเปิดแล้วครับเปิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่
เบื้องหน้าเบื้องหน้าเบื้องหน้ามานี่เบื้องหน้าผู้เบื้องหน้าผู้ย่างโอ้กินไหมปาด
ปากมันก็เป็นแล้วนั่น
หนังมันไปใส่ว่าอยู่ว่าไก่ค่ะ
เอออันนี้ทีมแม่ครัวเอากรรมการคอมเมนเตอร์เอา
ไอ้บอกว่า
ย่างอ้อมย่างอ้อม
ไอ้ถามเนี่ยไอ้บอกว่า
เดี๋ยวยังไม่จบต้องรอดูรสชาติก่อน
มันคิ้วคิ้วเลยว่ากันเปิด
ผู้เย็นตัดสินบ่ได้นอกจากกรรมการ
คิ้วน้ำมันไหมว่ากัน
ปีบปีบปีบ
เกินอยากน้ำกรรมการเนี่ยวะ
คิ้วปีบหรือคิ้วหยังวะ
จะพิษกระบุญนะ
ของไอ้ป่วง
เอาเอาทีมที่สองผ่านไป
แม่ครัวครับ
โอ้ยตัวพิษกับมือดิ
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งที่สาม
เออได้กินนั่นคิ้วกับพิษวะ ทีมที่สอง
มีการอุดตูดพร้อม
ทีมที่สองคิวน้ำมันกัด
กรรมการท่านมาอยู่
โอ้แสดงว่าเพิ่นมีสูตรของเพิ่นบ่ให้มีกินคิว
ใกล้ๆหน่วยซุ้มไก่
มาเดี๋ยวนะครับให้กรรมการกำลังเอ่อมี commentator เข้ามาครับเอามาลุ้นนะครับพี่น้องมาลุ้นไปลุ้นด้านข้าง เอาด้านไหน มาแล้วครับกรรมการมาพี่น้องอันนี้ทีมอาจารย์นักดนตรีที่สามใส่เวลาเอา เครื่องเบิดว่างหันเที่ยวก่อนเนี่ยยี่สิบสี่อันนี้ทีมนี่ยี่สิบห้านาทีเอาหนึ่งสองสาม เออนักดนตรี
นักดนตรีเออปั๊บปั๊บปั๊บจันมีมั่นใจป่ะเจ้าอ่ะ
แทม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  แทมแทมแท
โอ้ โอ้
ม
โอ้โอ้ โอ้
ซ้ำกันเลยกับห้องแม่ครัว
นั่นนะอย่าอย่าออกความคิดเห็นให้กรรมการย่างรอบก่อนมา มามากรรมการย่างรอบมึงดู โอ้ย
ตัวน้อย
อันนี้ทีมอาจารย์นักดนตรีครับพี่น้องครับ
นี่แล้ว บางเทียมันบ่คือจังหมู่เฮาคิดเด้
ทีมที่สาม
เออได้อยู่ได้อยู่
เออน้อยอย่าไปย่องกัน
เนี่ย
เออ อยู่ที่กรรมการมาทีมที่สามมาแล้วมา
กรรมการดูลูก
ทีมที่สี่ทีมคอสตูมไหนคอสตูม คอสตูมมานี่มามามา
ไก่เฮา
ง่ายมาง่ายมา
ของอาจารย์นักดนตรีครับพี่น้องเอา
อย่าไปวิเคราะห์โดนปานนั้นนะพี่กรรมการ
ทีมที่สามแล้วทีมที่สี่เป็นทีมที่สี่เป็นทีมที่สี่
เอาตูม
คอตูมคอตูมอ่ะแม่ คอตูมว่าไงคอตูม
โอ้ว่าว่าหิวเขาแล้ว
อ่ะอันนี้ทีมของลุงตู่ครับมาเบิ้งมาเบิ้งครับ
ของลุงตัวบ่
แม่นแม่คอตูมคอตูม
มามามาบัดนี้มา
มาเบิ้งมาลุ้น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 
ทีมบะลุงตู่
อ่ะ
<laughs> มาพี่เอากล้องมาอันหน้าไปจังบัด
เออเอาเอาเอา
มา เอาใช่ละกรรมการเฮามาแม่
เอา
เอาซ่อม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 เอาใครเปิด
นี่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 
พูดพูดเปิดอยู่พูด
เอาเด้อเอาเด้อเอาเอารุ่น
ลุ้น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 
ทีมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทีมคอตุมใช้เวลายี่สิบหกนาทีเอาเปิดเปิดเปิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแง่บ่แง่แง่บ่แง่ดำบ่ดำ
อย่าบอกนะว่าหัวหาย ฮะ
ฮู้
อย่าบอกนะว่าหัวหาย
ฮู้ ฮู้
บ่สุกไก่บ่สุก
เรื่องหัวคนกับหัวไก่วะเนี่ย
เอาไก่ก็บ่สุกอะ
โอ
ลุ้นโอ้ยสามอยู่
ยเกือบ เกือบสุกเกือบสุก
ฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟัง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 เด้อขย้อนเราไปเรียกก้อนหมูเราเรียกตัวใหญ่ก็หมูมันมันก็เลยสุกยากก็หมู
โอ
เจ้าอย่าเรียกดีไรมัน
มั้นที่นี่ตัวใหญ่มันมีสองตัวเนี่ยมันนี่
เราเรียกก้อนหมูนะ
มันมีสองตัวเนี่ยมันนี่ตายแล้วมันนี่
โอ้ เออก็ยังดีอยู่มันบ่ใหม่เออ
โอเคโอเคโอเคเออเอาเอาเอา
เอา
ใช่ไหม
ผ่านไปครับ
ตัวใหญ่มีสามตัว
มันตายแล้ว
ถ้าแบบนี้จะเอาขึ้นโต๊ะไหมเอาเอาปิ๊บงุมแล้วเผาต่อ
เขาต่อเขาต่อ
ไม่ไม่ไม่
อยากน้ำกรรมการด้วย
ก่อน เอาที่ห้าที่ห้า
ต้องซิมด้วยกรรมการอ่ะบ่ซิมบ่ได้ เอามามามาเดี๋ยวทีมที่ห้าทีมศิลปินใช้เวลายี่สิบเจ็ดนาทีไปขึ้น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 ไป
อาจารย์ศิลปินศิลปินตามมาครับพี่น้องครับ
มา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 ตัวแทนศิลปิน โอ้แม่ยังไม่นี่เอาให้มันแท่งตาไป
เขาบอกให้อบอีกดิ เอาไปให้มันเด็ดก่อน
มามามาอย่าบังไฟครับอย่าบังไฟ
มันสิควันมันสิควัน
มากรรมการเฮา โอ้ยเนาะ กูยอกไง
เฮ้ย
เออ
มันเป็นแลนด์ใหม่หัวตะมาสิ
ก็ว่าดีแท้ ไก่กระเทยแม่นบ่
ที่หกครับตัวที่หก หกหรือเจ็ดครับเนี่ย
ไปแลนด์ไม่หัวจนหัวอก
นั่นแหละเออ
เออหกหก
เดี๋ยวเดี๋ยวคณะกรรมการวิเคราะห์ไก่ตัวนี้มันดากบาน ดากบาน พวกนี้ต้องไปลงนะ ดากทอง เนี่ยสังเกตไก่
ลงนั่งดากทองไก่
ดากทองไก่มันดากบานมาก
โอ้เอาไก่ตัวที่หกผ่านไปสามสิบคะแนนของแดนเซอร์นะครับมาคอนวอยมาโอ้ไก่ลาดบุรีผสมคอนหวัน
อยากดูมากเลยมั่นใจมากเลย
เออมาคอนหวัน มาตัวที่เจ็ดครับใช้เวลาสามสิบห้านาที
ไปไหนหมดล่ะคนทำ
นะครับมามากรรมการเขาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนทำไปไหนหมดอ่ะ
มันสิสร้างความตระหนักใจให้กับคณะกรรมการมา
ผมมั่นใจว่าไม่สุก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
หาไม่
เจ้าของไก่มั่นใจว่าบ่สุกกันนะโอ้ยเจ้ากันเลยเนาะเออเออสองคนมือเจ้าเอาความไปครับเอา เดี๋ยวบังกรรมการครับมากรรมการมาทางพี่เดี๋ยวมาใกล้นี่ เอากล้องขึ้นไปกรรมการแล้วพี่
มันตัวใหญ่
มาหาข่อยแผ่มา เออ
แต่ของให้อย่าให้ใกล้
เอาผลแม่กล้องแม่มาพี่แม่ พี่แม่กล้องแม่มานี่มานี่
เอาเอา
มาหันมาคิดนะผัว
โอ้ยก็ให้เอ็มเปียแน่โอ้ยเห็นว่ากันเลยย่ำสิได้ใกล้ไหม
เอาเปิด
เออเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการท่านนี้พร้อม
กรรมการเพียกที่อยู่
เอา
กรรมการก็จังน้ำหาแต่กันเลย
<laughs> มันหนาหนาวดิเออเขาต้องรุ่นเอา ได้เอาเอาพร้อมหนึ่ง สองแม่ก็ได้กินน้ำมันกัดวะ
สองคู่
สามเฮ้ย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  ว่าแล้ว นั่นละคอยว่าแล้ว
มันตัวใหญ่เลย
อยากรู้ว่าเป็นน้ำหยัง นี่ละซุ่มโลมากไปเรียกก้อนหมูทั้งสองตัวนะซุ่มตัวใหญ่น่ะ นี่โลมากโลมเป็นเอาไปตัวใหญ่ไหมเขา โอ
พูดแล้วสูตรพันสูตรพัน้
ยโอ้เป็นชุดเขาเป็นชุดของเขาบอกเอ
ไก่อบไก่เดี๋ยวตอนนี้ลองชิมน้ำจิ้มก่อน
อ
ว่าย
เออ
มันจะไปจิ้มจะไรรู้ว่าจะ
นี่
ไก่บ่สุกกิน
โอ้ยข่อยขึ้นยากน้ำกรรมการดิ
เอามาคุมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวฝุ่นเดี๋ยวฝุ่น
เออเดี๋ยวเอาคุมไว้คุมไว้เดี๋ยว
ไหมเดี๋ยวฝุ่น
เออดีอยู่บ่ใหม่
อยากดูของผู้บริหาร
เอามามามาเดี๋ยวล่ะ
ไม่ถ้าเรา
ทีมสุดท้ายครับ
มันจะบินนี้
ใครอ่ะ
ผู้บริหาร
ทีมทีมผู้บริหารตัวแทนผู้บริหาร
ไหนล่ะผู้ใดล่ะ
แม่บ่นี่
เอาสุดท้าย
แม่
โอ้
หัวหน้า
อันตัวใหญ่มันมีสามตัวนี่ตัวที่สาม เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะถังน้ำกับหูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาพี่ โอ้ยข่อยขึ้นยากกรรมการสิมามาเบิ่งอันแนวอบเจ้าของนี่
หนูกลัวไม่ไหม
ไม่ไม่อะไร
ไม่ไม่อะกลัวไม่ไม่
โอ้ยกลัวมันไหม่เอามานี่ มันมีมันมีตัวแทนคนเปิดมานี่มานี่นางฟ้าสารพัน
ถึงหักคะแนนแล้ว
มาเปิด เอามานี่ใส่ชุดมาเปิดยังนี่เออนี่นี่ไปยืนไปนั่งทางนั้น
แต่แต่มันยากน้ำสุดกับไปแห้งแล้วยังไงมันต้องเปิดอีกอยู่
หันหน้าพี่ ลบไปลบไป นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนดีๆอ่ะโอ้ใส่ถุงเอ้าบ่ใส่บ่ได้บ่ถุงมือเปิดได้บ่เฮ้ย
มันจะของสุดเจ้าของ เสื้อเท้าเลยเนี่ย ทีมผู้บริหาร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ อย่าเพิ่งนั่ง เดินไป เออเดินไปแล้วเปิดตัวเลยมาเดินเปิดดู เออ เอาพี่น้องครับ ตอนนี้ นะครับ ไก่ตัวสุดท้ายนะครับ เออ ก็เป็นของตัวแทนของทีมผู้บริหาร ซึ่งเป็นตัวใหญ่ตัวที่สามที่เขาเลือก ก่อนเพื่อนอีกต่างหาก
บัดนี้พิเศษอีกต่างหากไปดิ
แล้วก็แล้วก็แนวอบก็หนามากเลยนะพี่น้อง
แล้วก็
เกิดยากสิไปล่างแนวอบอีกเนี่ยมันจะไปไล่ขาเขาไปล่างแนวอบอีกเลย
ขัดนะ
เอาฟังก่อนฟังก่อนมานี่ใช้เวลาตั้ง นะครับ เครื่องอบเครื่องนี้
ไปไกลแต่คงนะ
แพงกว่าเบิ้งกะหูนะครับ หลังจากเปิดแล้วต้องรีบไปล้างนะครับ เพราะว่านอนไม่หลับ เออ
ต้องเรียกเขาสุภาพหน่อยนะครับแนวเปิดเนี่ย
แนวเปิดเอาหลบหลบครับหลบไป
ต้องเรียกเขาสุภาพหน่อยเพราะว่า
ทำไมครับทำไม ว่าอันนั้นอันนั้นผมยอมแล้วเด็ก
เอามาหันมาหันมาครับใส่กล้องรักอ่ะ
มามามา
กล้องรักโอ้เอาเปิดตัวนางงามให้หน่อยเอาเดินตรงนั้นเปิดตัวนางงามมามาแล้วมาแล้วเออ
เชิญนางงาม เชิญนางงามไก่ต๊อก
เดี๋ยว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  เออเอา มาครับมามาเอาพี่น้องครับเดี๋ยว
จับข้างบนสิพี่เล็กมาบอกนะ
นี่ครับนี่
โอ้ยเบิ่งได้สุดเปิดแม่ใกล้เอา
ค่อยโยกกันเด้อ
one two
เดี๋ยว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 
three เอา
บักเตี้ยสุดกับเน่าละแม่ไก่เป็นยังไงเนาะ
เอา หนึ่งสองสาม
ไป
เฮ้ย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 
โอ้ย
ไม่
โอ้
มาสุกมาสุก
ถ้วยถ้วยถ้วยครับ
กรรมการครับถวยครับ
ถ้วยยังมาใส่อีกวะเนี่ย
ว้าตายแล้วไป
โอ้ยอุตส่าห์บอกว่าอย่าเอามาเจ้ากันเลย
เออ
ถวยเอา
โอ้ยไป
เออ
แค่ฟ้าเลยครับเพราะว่าใส่ของหลวง
เออ
กรรมการย่างอ้อม
เนี่ยมันมีตัวใหญ่สามตัวบักโลกหลายแต่ละสามคน
อ๋อมันมีหมองซิมอยู่ อ่ามันมีหมองซิมอยู่ เอาโอเคคะแนนรู้แล้วให้คะแนนเลยเอาอย่างนี้ใครที่สุกแล้วที่จะชิมได้เอามาก่อนตัวแรกมา
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องสำหรับกันนะครับ
ขอครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์
เอาเอาตามป้ายเลยตลกมาก่อน
เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปครับพี่น้องครับจวดๆครับพี่น้องครับ
ชิมแล้วเนอะอย่าไปกินเนอะอย่าพอไปกินเนอะหอยกินน้ำ นะครับเอา